ท่านผู้ชมคะดิฉันมาร่วมปลูกผักนะคะกับท่านนายอำเภอเมืองปทุมธานีนะคะเขามีโครงการที่จะเชิญชวนชาวปทุมธานีร่วมปลูกผักเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในช่วงโควิดแบบนี้เรามีผักรับประทานถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะท่านนายอำเภอชวนชาวปทุมธานีปลูกผักปลูกมานานยังคะ
ปลูกมานานแล้วครับตั้งแต่ได้รับตำแหน่งนายอำเภอครั้งแรกนะครับแล้วก็ขยายผลคืออยู่ปทุมธานีเนี่ยมา3อำเภอนะครับตัวอำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอธัญบุรีและก็อำเภอเมืองปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมพัฒนาชุมชนได้ร่วมมือกันให้ผู้นำท้องที่และท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางท้องถิ่นอำเภอท่านกำนันหรือว่าทางพัฒนาชุมชน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประธานสภาสตรีนะครับก็ได้มาร่วมกันเพื่อนำผลออกไปขยายซึ่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างที่บ้านพักของนายอำเภอก่อนแล้วก็จะขยายผลไปยังผู้นำชุมชนหรือผู้นำท้องถิ่นต่างๆนะครับขยายออกไปให้ทุกบ้านเนี่ยได้ปลูกเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ผู้นำทำดูให้เป็นตัวอย่างก่อน
ครับทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ออกไปขยายให้ดูว่ามันเกิดผลสำเร็จมีผลจริงนะครับโดยเฉพาะเรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับแล้วก็มีการปลูกพริกปลูกกะเพราโหระพาต่างๆพืชที่ขึ้นง่ายครับ
คือแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยนะคะทางด้านของพช.ท้องถิ่นอำเภอกำนันสตรีทั้งปทุมธานีร่วมกันรณรงค์ตรงนี้ที่บ้านปลูกกันทุกบ้านไหมคะ
ครับ
ครับ ถูกครับ
ปลูกกันทุกบ้านนะครับ
หลังจากที่เรารณรงค์ในอำเภออยู่มาหลายอำเภอแบบนี้กระแสตอบรับของชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับดีนะเป็นพื้นที่บางพื้นที่ก็มีพื้นที่มากแต่บางบ้านก็มีพื้นที่จำกัดก็จะปลูกอยู่ในกระถางเพื่อเป็นงานอดิเรกได้พักผ่อนด้วยนะแล้วก็ทานได้แล้วเป็นผักที่ปลอดสารนะครับทางเกษตรเนี่ยก็ยังช่วยหาเมล็ดพันธุ์เพื่อกระจายอย่างบ้านของชาวบ้านโดยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้นำชุมชนในท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็เอาไปขยายผล มันเห็นผลนะครับในการที่ไม่ต้องซื้อเช่นพวกพริก พวกใบกะเพราโหระพาอะไรต่างๆถ้าหลายๆบ้านมารวมกันเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะประหยัดในภาพรวม
ซึ่งที่ผ่านมานะคะท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยก็รณรงค์นะคะให้คนไทยเนี่ยออกมาปลูกผักกันเพื่อที่จะมีอาหารกินในครัวเรือนนะคะยิ่งในช่วงโควิดก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้นะคะพอมาอยู่อำเภอเมืองแล้วเนี่ยก็มารณรงค์ปลูกผักกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผู้นำเนี่ยไปก่อนเลยเพราะต้องนำเขาแล้วเขาจะตามนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกที่ที่ปลูกแล้วก็ที่ไปอยู่นะฮะแล้วก็ขยายผลออกไปอันนี้เป็นเฟสที่2ผมก็มาย้ายมาต่อจากนายอำเภอท่านที่แล้วนะครับก็จะทำกันไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆนะครับ
คือท่านอาวุธเนี่ยย้ายไปเป็น ปลัดจังหวัดที่สมุทรสาครแล้วนะคะในอำเภอมาใหม่ก็มารณรงค์ตรงนี้ต่อเนื่องจะสำเร็จได้เนี่ยหัวใจสำคัญอยู่ตรงไหนคะ
ก็อยู่ที่ความร่วมมือของผู้นำทั้งชุมชนท้องที่และก็ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือทางนายกเทศมนตรีและผู้นำรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่ร่วมกันแล้วก็เอาไปขยายผลให้ถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่และประสบความสำเร็จได้
ซึ่งนโยบายตรงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วก็คือดีกับเราทุกๆ คนนะคะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ ออกจากบ้านมาก็มีผักรับประทานนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปลูกเองกินเองนะคะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะ วันนี้ชวนคนไทยทุกๆ คนนะคะ ร่วมกันปลูกผักสวนครัวนะคะ เพื่อรับประทานยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ปลอดภัยนะคะ ค่ะวันนี้ยินดีด้วยนะคะ ที่พวกเรามาร่วมกันทำสิ่งดีๆนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะ พบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ ทุกวันเสาร์7โมงครึ่งเจอกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ